สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ใน Event อี เอส แอล เช่นเดิมนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ใน ภูมิภาคยุโรปนะครับ โดยเราอยู่กับคุณบลายนะฮะ เล่นเป็น zerg สีแดงที่ฝั่งขวาบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณ Spirit นะครับผมเป็น terran สีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ซึ่งในตาแรกนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่าอัลเซโอเน่นะฮะ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือดาวลูกไก่นะฮะอ่าเป็นชื่อของกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะฮะ ดาวลูกไก่เจ็ดดวงนะฮะอ่าแต่ว่าจริงๆไอ้กระจุกดาวนั้นมันมีมันมีมากกว่าเจ็ดนะ เออถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะ ช่างมันครับเรื่องนั้น เคฝั่งสีน้ำเงินอ่าลง barrack ตรงนี้ปิด wall บ้านบริเวณหน้า ramp ตรงนี้ตามปกติแต่ฝั่งสีแดงนี่คือไม่ปกตินะฮะคุณไบร คุณไบรเนี่ยเดคุณไบรนั่นก็เป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะฮะแต่วันนี้เขาทำอะไรครับเนี่ยมาลง base สองตรงนี้เลยนะฮะลักษณะนี้นี่น่าจะเรียกว่า ninja base นะฮะ อ่า ninja base ก็คือ base หรือว่าฐานที่เอามาสร้างแบบแอบสร้างไว้นะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเห็นนะ แล้วก็โอ้โหลงลงแก๊สตรงนี้เลยครับโอ้โหเก็บแก๊สม่วงด้วยนะเนี่ย เอาเลยนะครับ โอ้โห เน้นเน้นทรัพยากรแก๊สเลยครับเนี่ย ยังไงครับยังไง hatch แก๊สอ่า hatch แล้วก็ pool นะฮะแล้วค่อยเป็นแก๊สนะครับแล้วก็มีการดึงคนงานออกมาด้วย ไปไหนครับเนี่ยสามตัวนี้ น่าสนใจนะฮะเนี่ย ยังไงครับโอเค extractor กำลังจะมาในไม่ช้านี้นะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ลง base สองนะจุดนี้นะครับสร้างฐานตามปกติเลยนะครับตอนนี้ barrack เสร็จแล้วเปิดเป็น Reaper นะฮะ อ่า หน่วยเคลื่อนที่เร็วที่เหมาะสำหรับการ scout และก็ harassment ในช่วงต้นเกมนะฮะ <coughs> ยังไงครับตรงนี้อา Reaper ออกไปแล้วนะฮะ ไป scout ดูก่อนเลยนะฮะแล้วพอเขา scout เจอเขาก็จะสงสัยนะเอ๊ะทำไมฝั่งสีแดงเล่นแปลกๆ base สองน่าจะต้องมาแล้วนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะไม่เจอ base สองแล้วเขาก็จะลนนะฮะเขาก็จะวิ่งหานะครับเนี่ยอันนี้เดาได้ไม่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 ยากเลยนะโอเคเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บไม่เจอ creep ไม่เจอฐานยังไงครับ คุณสปิริต จะเล่นยังไงครับเนี่ย เริ่มเลิกลักเลิกลักแล้วนะฮะตรงนี้แต่ว่า spawning pool มาแล้วนะครับเพราะว่าเขาเห็น zergling ก่อนนะอ่าตรงนี้แก๊สก็เพิ่งจะลงนะครับผมเอ๊ะยังไงเนี่ยถ้าว่าเป็นแบบแมชผู้เล่นทั่วไปนี่เขาก็คงจะ ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรมากมายนะฮะอาจจะแบบเจอผู้เล่นแบบฝีมือที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เล่นอะไรแปลกๆงี้นะฮะแต่นี่มันเป็นเกมแข่งขันไงแล้วสุดท้าย <laughs> เอ้า base สองยังสร้างไม่เสร็จเลยโอ้โหถูก delay ไปก่อน เอส ซี วี แตกนะฮะส่ง zergling เข้ามาทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ โอเคตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ บึม นะฮะ นั่นแหละครับเนื่องจากว่าเกมนี้มันเป็นเกมแข่งขันนะครับเพราะว่าเอ้ยเพราะฉะนั้นเห็นอะไรที่มันผิดปกตินี่ก็ ก็จะเป็นลนๆกันนั่นแหละครับ แล้วยังไงฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้สีน้ำเงินก็ คือเจอหรือยังครับเนี่ย น่าจะยังยังไม่เจอนะ แต่ว่าเขา set โอ้โห set waypoint ไว้เรียบร้อยครับ เจอแน่ๆนะฮะ มาอย่างนี้ แต่เขาจะทำยังไงครับ บลายส่ง Queen มาดักรอเลยนะฮะ จังหวะนี้ เจอแล้วนะครับ base สองอยู่นี่นี่เองนะฮะ โอเค Reaper ว่าไง อยู่เฉยๆเลยฮะ รอคำสั่งนะครับ ตอนนี้ regen เลือดก่อนนะฮะ โอเค โดดขึ้นมาบนนี้ก็ไม่เจอนะครับ ยังไม่ลง base สองนะจุดนี้นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้เล่น Roach Warren โอ้โห Roach อ๋อ ถึงว่าแหละต้องการแก๊สจำนวนเยอะมากนะ ในช่วงต้นเกมก็เลยมาสร้างตรงนี้ซะเลย อ๋อ น่าจะไม่ใช่นะ เหตุผลจริงๆ คือการที่จะขึ้น Spire นะฮะ โอ้โห ขึ้นแอร์ ยังไม่ถึง สี่ นาทีเลยนะฮะ Spire มาแล้วนะครับ จะเล่นยังไงครับเนี่ย หรือว่าจะเป็น Roach Ravager ต่อไป Broodlord นะ เป็นไปได้นะฮะ เป็น tactic ที่อยู่กับเกมนี้มานานแล้วก็น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ไปอีกนานอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้อะยังไง Reaper มาตรงนี้เจอ Zergling วิ่งดักโดดลงหน้าผาเรียบร้อยครับ Zergling ต้องอ้อมเอานะฮะ Zergling มันโดดลงตามไม่ได้เรียบร้อยครับ บึ้มไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้ไหนเขาดูฝั่งสีน้ำเงินสิ มีไวกิ้งออกมาแล้วนะฮะ เอามาทำอะไรครับ เอามาเคลียร์ Overlord หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ตรงนี้ Starport ก็ตามมาด้วย อันนี้อะไรเอ่ย Barracks อ่า Command Center อีกทีนึง เสร็จปั๊บน่าจะไปลง base สามนะฮะ แล้วตรงนี้ยิงอะไร อ๋อ ยิง Overseer Cocoon จะแปลงร่างเป็น Overseer เลยนะฮะ ทันไหมครับ ไม่ทันนะครับ Overseer สร้างเสร็จแล้วนะ ปล่อย Changeling ลงไป แปลงร่างเป็น Marine นะครับเจอเผาเรียบร้อยครับผม โอ้โห จังหวะนี้แปลงร่างเป็น Overseer ยังไงมันก็ตายอยู่ดีนะฮะ เรียบร้อยครับ บึมนะฮะ อย่างน้อยก็มา scout ดูนะฮะ อืม โอเค Engineering Bay ของฝั่งสีน้ำเงินกำลังมานะฮะ เอาไว้อัปเกรดเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสิ่งก่อสร้างและ unit พวก unit ทหารราบอย่างเช่น Marine นะฮะ ตรงนี้ว่าไง Spire มาแล้วนะฮะ ฝั่งสี โอ้โห สีแดงกด Muta มา สิบเอ็ด ตัว ว้าว นี่แหละครับ ความบันเทิงแหละฮะ จังหวะนี้มีการ drop ด้วยนะฮะ ส่ง Zergling มากี่ตัวครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัว <coughs> แล้ว Overlord ก็แตกไปนะ ตรงนี้ Zergling วิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาป่วนนะ จังหวะนี้เจอ Marine มาแทะเลยฮะ กลุ่มแทะเลย เอ้า มี Hellion คอยสกัดไว้ด้วยนะฮะ โอเค เคลียร์ไปได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ Muta มันออกมาแล้วนะฮะ โอ้โห อย่างใหญ่เลยฮะ ตอนนี้มีกี่ตัวนะ สิบสอง ตัวนะ ความบันเทิงนะครับ ปัญหาคือฝั่งสีน้ำเงินนี่ อาวุธต่อต้านอากาศยานนี่คือยังมีน้อยอยู่นะ มีแค่ Marine ฝูงนี้นะฮะ แล้วก็ป้อมสอยนะฮะจำนวนหนึ่ง เออจำนวนหนึ่งจริงๆนะฮะ มีอยู่ป้อมเดียวนะฮะ เรียบร้อยครับ Marine ออกมากี่ตัวก็ตายหมดนะฮะ จังหวะนี้ แต่ว่าฝั่งสีแดงต้องถอยมาก่อนนะครับ ตรงนี้มายิงอะไรครับ ยิง supply ไม่ใช่นะฮะ ยิง Marine โอ้โห ยังจะส่งมาตามเก็บอีกนะครับเนี่ย โอเค ยัดเข้าบังเกอร์ แต่ว่าฝั่งสีแดงถอยออกมาก่อนนะฮะ ยิง supply ให้ supply มันบล็อกไปนะฮะ ยังไม่บล็อกนะฮะ แล้วก็บึ้มเรียบร้อย โอเค ว่าไง เอาไวกิ้งก่อนไหม คุณไบร เออ ไวกิ้งก่อนครับ เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ ต้องถอยแล้วครับ อ่ะ มีมาเติมอีกนะฮะ จังหวะนี้ Muta น่าจะมาเติมเรื่อยๆนะ สรุปคือฝั่งคุณไบรนี่เล่น Zergling Muta นะฮะ ตรงนี้ โอ้โห มีการเอา Overlord มาปล่อย creep ด้วยนะฮะ เพิ่มความเร็วของ Zergling นะฮะ ในการวิ่งไปเติมนะฮะ ตอนนี้ Engineering ทุย Engineering Bay ก็ถูก deny ไปแล้วนะฮะ Infantry Weapon Level หนึ่งนะฮะ อัปเกรดไม่เสร็จนะครับ อ่า โอ้โห ตรงนี้บังเกอร์ห้ามแตกเลยนะฮะ บังเกอร์ ตรงนี้ยังไงครับ มายิงอะไรครับเนี่ย ยิง Marine ทิ้ง โอ้โห ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่มีปัญหาแล้วครับ ปัญหาเรื่องทรัพยากรนะเนี่ย จะต้องเอามาลงกับ Marine เยอะมากเลยนะฮะ แล้ว Marine นี่คือออกมากี่ตัวก็ตายหมดนะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วไงบังเกอร์จะเข้าไปไหม ยังไม่เข้านะฮะ ตรงนี้มีการสร้าง missile turret เพิ่มเติมอีกหนึ่งที่นะฮะ ตรงนี้ยิง reactor ยังไม่แตกนะครับ แล้วไง บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ barrack ที่ไม่ได้ต่อกับ reactor มันจะสร้างทหารออกมาได้ทีละหนึ่งตัวนะฮะ ตรงนี้ยิง ยิง factory ต่อนะ โอ้โห แล้วยังไงสปิริต คุณจะแก้ทางยังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห แล้ว factory กดสร้าง Widow Mine มา Widow Mine สร้างได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ โอเค ได้อยู่ครับ อ่า เอ ซี บี มาซ่อมพอดีนะ แล้วตรงนี้ คุณบลาย ฝูงบิน Muta ก็ต้องถอยออกก่อนนะ เอาไม่ถอยนะครับ แค่อ้อมมาตรงนี้นะครับ มายิงแก๊สนะฮะ อืม แล้วก็บึ้มเรียบร้อยครับผม ซ่อมไม่ทันนะ ตรงนี้อะไร Zergling อ่า อ่า แล้วก็มีการกด อ่า อัปเกรดบวกหนึ่งให้กับ Muta มาด้วยนะ ฝั่งสีแดงนะครับ อืม เขาไม่น่าจะเล่น tech อื่นนะ อ๋อ โอเค มีแล้วฮะ Baneling นะครับ ยังไม่มานะ ตรงนี้ส่ง Muta เข้าไปป่วนก่อนนะครับ โอ้โห เล่น Muta rush นะฮะ ลักษณะนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถกดกองทัพฝั่งตรงข้ามไว้ อ่า ไม่ให้ออกจากบ้านได้เลยนะฮะ ถ้าหากว่าเล่นในช่วงต้นเกมนี้ ถ้าเล่นดีๆนะฮะ ในกรณีที่คุณสามารถที่จะหา อ่า อะไรนะ บ่อแก๊สม่วงได้มันชื่ออะไรนะ Rich Vespene Geyser หรือเปล่า ผมจำชื่อมันไม่ได้ น่าจะใช่นะ ประมาณนั้น นะครับ เพราะว่า Muta นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดราคามันใช้แก๊ส น่าจะตัวละร้อยเลยมั้ง เออ อ่า เพราะว่าผม ผมก็จำไม่ได้นะ ว่าในแพทปัจจุบันนี้มันได้เปลี่ยนราคา Mutalisk หรือเปล่านะ รู้แต่ว่าตรงนี้ฝูงใหญ่มากนะครับ แล้วยังไงฝั่งสีแดงคุณบลายคุณจะกลับไปกันบ้านไหม กันไหม ไม่กันนะฮะ โอเค แต่ว่าตรงนี้มีการสแกนเคลียร์ creep เรียบร้อยครับผม โอ้โห มาทำลายทรัพยากรแก๊สก่อนเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอเค ต้องมาแล้วครับ Zergling Baneling Mutalisk มาแล้วนะครับ ยังไงครับ ส่ง Baneling เข้าไป แล้ว Baneling มันไม่มีอัปเกรดเพิ่ม speed นะฮะ มัน โอ้โห เคลื่อนที่ช้ามาก แล้วก็บึ้มไปนะครับ อืม เรียบร้อยครับผม โอ้โห โดนเก็บหมดเลยนะฮะ Marine ฝูงนี้ โอ้โห แต่ยังโชคดีนะฮะ Extractor ยังอยู่นะครับ แล้วก็มี มี Siege Tank มาอีกนะครับ อ่า แล้วตอนนี้กองทัพภาคพื้นดินฝั่งสีแดงหมดไปแล้วนะฮะ เหลือแต่ภาคอากาศนะครับ แล้วยังไงครับ ยิง Siege Tank ทิ้งเลย แล้วก็แตกไปนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห อืม โอเค ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินอาจจะต้องหวังพึ่ง marine เยอะหน่อยนะ แล้วตรงนี้นี่คือ เป็นการอ่า disrupt การเก็บเกี่ยวแก๊ส แล้วเขาไม่เก็บแก๊สด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห โอเค กว่าจะกดเก็บได้นะ แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะลืมนะ โอเค สไปนี่ก็ยังอยู่นะ อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อนนะฮะ ณ จุดนี้ แล้วตรงนี้อะไรกด salvage อ่า บังเกอร์ทิ้งนะฮะ โอเค ได้ตังค์คืนมา เจ็ดสิบห้า นะฮะ แต่ว่าราคาเต็มคือ หนึ่งร้อย นะ ตรงนี้ยังไง มิวต้า บินมา แล้วก็ถอยออกก่อนนะ จะมาเข้าตรงนี้ไหม ยังนะ ยังไม่เข้า ต้องรวมตัวกันเป็นฝูง ตรงนี้เข้าระยะยิงป้อม อ่ะ ยิงไม่ได้นะฮะ เกินนะครับ โอเค ตรงนี้มาแล้วครับ จุดนี้ยิงอะไรครับ ยิง marine ทิ้ง จริงๆยิงป้อมเลยก็ได้นะเนี่ย ดูจากจำนวนแล้วน่าจะสู้ไหวอยู่นะ ตรงนี้ โอ้โห marine มาอีกฝูงนึงนะครับ เอาเข้าหน้าเข้าหลัง โอ้โห ยังไงครับ ฝั่งสีแดง อื้อหือ ไม่แน่นะครับ เกมอาจจะพลิกมาเป็นฝั่งสีแดงยอมแพ้ก็ได้นะฮะ ดูทรงแล้ว โอ้โห <coughs> อย่างเดือดนะครับ ตรงนี้ armory ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้โห ถูก deny ไปได้ก่อนนะ จังหวะนี้ ยังไงครับ deny ไหมครับ โอเค ยังไม่ถูก deny นะ แค่ เอส ซี วี แตกนะฮะ แล้วก็มาสร้างต่อนะฮะ สร้างเสร็จแล้วก็ต้องซ่อมเลยนะเนี่ย ไม่งั้นพังแน่นอนนะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงอัปเกรดบวกหนึ่งให้กับ unit ภาคพื้นดินนะฮะ Melee Attack กับ Carapace นะฮะ อ่า แล้วกองทัพอยู่ไหนครับ กองทัพส่วนใหญ่อยู่นี่นะฮะ Baneling Zergling ได้ยังไงครับ โอเค Baneling อัปเกรด speed เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มี อ่า มีการอัปเกรด อ่า เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับ Overlord และ Overseer นะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเล่น Baneling Drop นะ อ่า แต่ยังไม่เห็น Dropper Lord เลยนะ ก็คือ Overlord ที่วิวัฒนาการให้สามารถขนส่งได้นะ นั่นแหละ ยังไม่มีเลยนะ ตรงนี้ อ่ะ Baneling มาแล้ว แล้วฝั่งสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห เข้ามาณจุดนี้นะฮะ โดน Baneling ระเบิดใส่หน้าไปใช่ไหมฮะ จังหวะเมื่อกี้ ผมว่า base นี้เนี่ยแตกแน่นอนนะ เอาแก๊สหมด โอ้ยังไม่หมดนะ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะ ก็เกือบหมดแล้วนะครับ อื้อหือ ตรงนี้ว่ายังไง อื้อหือ ผมว่าฐานแตกแน่นอนฮะ เรียบร้อยครับ บึ้มไปแล้วนะฮะ โอ้โห แล้วยังไงครับ มีการกด Zergling มาเรียบร้อย เอามารวมตัวกันตรงนี้นะฮะ มันยิงอะไรอ่ะ ยิงหนอน ยิงไข่ยิงหนอน เอามันไม่ยิงหนอนนะ Siege Tank เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า Siege Tank ไม่ยิงหนอน ไม่ยิง larva ด้วย เออ นั่นแหละ หนอน larva อันตัวเดียวกันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีแดง เคลื่อนทัพอีกแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงจังหวะนี้นี่คือน่าจะไม่มีสมาธิในการขยายคลิปเพิ่มด้วยนะฮะเนี่ย อย่างนี้กองกองทัพภาคพื้นดินเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องของการเอ่อ ความคล่องตัวนะฮะการเคลื่อนที่กับอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนฝั่ง ฝั่งสีแดงกองทัพภาคอากาศตรงนี้ยังอยู่นะ ยังเข้าไม่ได้ครับฝั่งสีน้ำเงินนี่คือโอ้โหคุณสปิริตเล่นดีมากนะ speed กองทัพไว้เผื่อเลยนะ ทัพนี้นี่ก็เอาเข้าโจมตีนะส่วนทัพนี้นี่ก็ไว้เผื่อเจอ Muta นะโอ้ตรงนี้เป็นสะพานนะโอเค แล้วยังไงครับ base นี้ผมว่าแตกนะฮะเรียบร้อยครับบึ้มเอายังนะฮะ แตกแล้วเรียบร้อยนะครับผมอื้อหือปล่อย Broodling ออกมาเลยนะอื้อหือมี Marine โดนยิงตายด้วยฮะ ตายเพราะว่าโดนกระสุนระเบิดของ Siege Tank นะครับและในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ เข้าโจมตีแล้วนะฮะ base trade นะครับยอมแลกฐานนะฮะ trade กันเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้มาดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะเพลี่ยงพล้ำก่อนนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามีอัปเกรดอะไรอ่ะบวกหนึ่งอ๋อสีแดงก็บวกหนึ่งเช่นกันฮะ ต่างฝ่ายต่างมีบวกหนึ่งเท่าๆกันนะครับโอเคตรงนี้มาโจมตี Supply Depot นะครับ Muta ร่วงไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ ไม่กลับไปกันบ้านนะ อยู่ในบ้านนั้นก็มีมีแค่ Zergling วิ่งออกมาตายนะ จังหวะนี้อืมแล้วยังไงครับมี Baneling ออกมาแล้วนะฮะโอ้โหคุณสปิริตต้อง speed กองทัพดีๆนะฮะจังหวะนี้ และความยากคือ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณต้องคุมสองทัพในเวลาเดียวกันนะฮะอาจจะสักสามทัพเลยก็ได้ละมั้งนะฮะ มีมาแล้วนะครับโอ้โหแล้วในที่สุดนะฮะกลายเป็นว่าคุณบลายกด จี จี นะฮะ เจอไล่ไถฐานตัวเองแบบนี้นี่ยังไงก็ไม่ไหวนะฮะโอเคครับสำหรับตาแรกนี้คุณสปิริตก็ได้คะแนนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งแต้มนะฮะ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ โอเคครับมาต่อกันในตาที่สองนะคราวนี้อยู่ใน map Hecate นะครับโดยคุณบลายนะ spawn อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะฮะ ส่วนคุณสปิริตอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม อ่า มาดูนะฮะว่าคุณบลายจะได้คะแนนตีเสมอขึ้นมาได้หรือไม่และตอนนี้เขาทำ over drone ไปแล้วนะฮะเรียบร้อยอันนี้เป็น tactic ที่ ผู้เล่นฝั่ง Zerg เนี่ยผมแนะนำให้ทำนะก็คือการที่คุณเอาตัวเก็บแร่มาแปลงร่างเป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ย supply มันจะหายไปหนึ่งนะฮะ แล้ว <coughs> แล้วเมื่อกี้นี่คือเขามี supply อยู่สิบสี่ใช่ไหมเขาจับเอ้ย เออใช่นะ เออถูกแล้วนะ supply เต็มสิบสี่เอาโดรนมาแปลงร่างเป็น extractor สองตัวนะครับแล้วก็กดโดรนมาอีกสองตัวมันก็จะขึ้นมาเป็นสิบสี่เท่ากันแล้วก็กด cancel มันก็จะเป็นสิบหกนะฮะ นั่นแหละครับแล้วตรงนี้เขาก็มาทำ proxy hatch นะฮะโอ้อธิบายไม่จบเลยประมาณนั้นนะครับมันก็คือการทำให้มีคนงานเยอะกว่า supply ที่มีนะฮะนี่ นะครับอือหือแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาเห็นหรือยังเนี่ย น่าจะยังไม่เห็นนะ โอ้โหคุณไบร คือกะจะเอาให้ได้ใช่ไหมฮะ ขึ้นชื่อเรื่องชีสหรือเปล่านะฮะคนนี้ ตอนนี้มีโดรนมาอีกตัวหนึ่งนะครับนินจา base นะฮะมาเก็บแร่ทองเลยนะฮะ แร่ทองแร่ฟ้าตรงนี้มีทองอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กองนะฮะ อืม ลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเอาเห็นแล้วนะครับ ส่ง เอส ซี วี มาจิ้มนะฮะ โอ้โห แต่ว่าเป็นฐานใหญ่นี่น่าจะต้องใช้เวลานานหน่อยฮะ โอเค ฝั่งคุณสปิริต จังหวะนี้นี่ถึงกับต้องกด Marine มาเลยนะฮะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้ากด Reaper มาเนี่ยคือยิง Hatchery นี่กว่าจะแตกในนานแน่ๆนะฮะ จังหวะนี้ต้อง Marine แล้วนะครับ unit อเนกประสงค์ของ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 เผ่า Terran เลยนะเนี่ย โอเค จังหวะนี้ โอ้โห แล้วลงสอง base พร้อมกันด้วยนะ แล้ว base นี้นี่ ยังไงครับ สร้างเสร็จปั๊บเรียบร้อยครับ กด cancel อือหือทันอยู่นะฮะ จัดเป็น Evo Chamber นะครับ อ๋อ จังหวะนี้น่าจะทำเพื่อขัดขวางการลง base สองของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ตอนแรกน่าจะทำ proxy hatch ตามปกตินะ แต่ว่ามัน อืม โอเค ตามนั้นแหละฮะ แต่พอดีเจอ Marine สองตัวก็เลยต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าฝั่ง Terran นี่คือเขาสร้างฐานแล้วเขาสามารถยก อ่า ได้นะฮะ แล้วตรงนี้ อ่า กด cancel ไปเองนะครับ ไม่ไหวแล้วนะฮะ ต้องออกนะครับ อ่า แต่เขาก็ยังมี Ninja base อยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ ฝั่งสีแดง คุณบลายนะ จะได้เปรียบในเรื่องของ economic นะฮะ แต่ว่า แต่ว่าก็เสียเงินไปกับการทำชีสเมื่อกี้เยอะอยู่นะ อ่า ตามนั้นนะครับ โอเค แล้วยังไง ฝั่งสีน้ำเงิน ตรงนี้ก็ base สองกำลังมานะฮะ ตรงนี้ barrack เสร็จปั๊บต่อเป็น factory แล้วก็ลง barrack อีกที่หนึ่งนะฮะ ตรงนี้คนงานเกิน โอเคครับ ก็เกินไว้ก่อนนะฮะ จะดีนะครับ เพราะว่าพอ base สองพอทุย พอ base สองเสร็จปั๊บเนี่ยคุณจะได้โยกคนงานมาเก็บแร่ได้เลยนะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ base นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กด queen มากดโดรนมาอีก สาม ตัวนะฮะ ตรงนี้มีการ research เอ่อ speedling ด้วยนะครับ อือโอเค มีแก๊สแค่บ่อเดียว ก็แสดงว่ายังไม่ได้เน้นยังยังไม่ได้เน้นไปที่การใช้แก๊สสักเท่าไหร่นะ อืมตอนนี้ โอ้โห คุณสปิริตฝั่งสีน้ำเงินตังเยอะมากนะเนี่ย มีแร่ตั้ง สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วนะ เอาโอเค จับอัปเกรดเป็น Orbital Command เลยฮะ อ่า จังหวะนี้ส่ง Zergling เข้ามา scout นะฮะ เข้ามาแล้วก็ อ๋อ รวมตัวกันตรงนี้นะ สี่ตัว ตรงนี้ว่ายังไง เก็บแร่แบบเพลินๆ ชิวๆเลยนะฮะ อืม โอเค แล้วก็ โอ้โห คือ อืม กดโดรนมาเยอะอยู่นะเนี่ย เยอะมากเลย แสดงว่า ตรงนี้นี่ เอ่อ ก็คือเน้นไปที่การเก็บแร่อยู่แล้วนะ เพราะว่าเขามีแร่ทองด้วยนะ Rich Mineral Field นะอันนี้ก็ Mineral Field เฉยๆนะ อ่า และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงสร้าง Roach Warren แล้วนะฮะ แต่ยังไม่มีการขยาย creep เลยนะ เพราะว่าตรงนี้ต้องเอาเงินมาลงกับการพัฒนา tech ก่อนนะ <laughs> จังหวะนี้ โอเค แล้วยังไงครับ ส่ง Zergling เข้าไป สี่ ตัวนะครับ ตรงนี้มาเข้ามาในแนวแร่ไม่เจออะไรเลยนะ น่าจะวิ่งมา scout เฉยๆนะครับ ยก supply ขึ้นได้ทันนะ แล้วก็แตกนะครับ เรียบร้อย โอ้โห ตายแบบถลายลงมานะ ปกติเนี่ยมันจริงๆเนี่ยถ้าจะเอาให้สมจริงมันต้องมีทางอ่ารอยเลือดไหลมาเป็นทางอย่างนี้นะฮะ แต่นี่ไม่มีนะครับ มีแค่แบบเลือดแผลลงมาแค่นั้น อือ โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไง สีแดง ก็มีการกด Roach มาแล้วนะฮะ อ่า แล้ว Roach มาสร้างอยู่ตรงนี้นี่มัน มันอยู่ใกล้ฐานฝั่งสีน้ำเงินนะ แล้วสีน้ำเงินเข้า scout หรือยังอะ สีน้ำเงิน ยังไม่เจอนะฮะ โอ้โห จะรู้สึกแปลกๆไหมเอ๊ะ ทำไมมันเงียบจังอะไรอย่างงี้ โอเค ส่ง Marine ไป scout แล้วครับ โอ้โห วิ่งมาเจอแน่นอนฮะ จังหวะนี้เจอ creep แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะ ต้องส่ง Queen มายับยั้งนะครับ ว่าไงครับ เจอ Queen เจอ creep แบบนี้นี่ ยังไงยังไงก็เดาได้เลยนะว่าจะต้องมี hatchery อยู่ตรงนี้แน่นอนนะ อืม เพราะว่าโดยปกติแล้วนี่คือส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นแบบว่าเอา Overlord มาปล่อย creep แล้วก็ให้ Queen สร้าง creep tumor นะ อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นอย่างนี้กันนะ แต่ตรงนี้คือมันอยู่ใกล้กองแร่ด้วยไง มันเดาง่ายนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไง ฝั่งสีน้ำเงิน drop Marine นะฮะ แล้วก็รับขึ้นยานแล้วยังไงเอ่ย แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงมาแล้วนะฮะ Roach Ravager Zergling นะฮะ โอ้โห จ้าเอแล้วว่ายังไง จะ drop ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มี supply block ไว้อยู่นะฮะ นี่คือที่มาของคำว่า supply block นะฮะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ พูดผิด เฮ้ย พูดเล่น พูดเล่น อ่า แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดงไหลเข้ามาแล้วนะครับ เจอ Siege Tank นะครับ ยังไงครับ โอ้โห ยากนะฮะ คุณมาแค่นี้นี่ ยังไง ยังไงก็ไม่ได้นะ ทำ ทำได้แค่ทำลาย supply depot ไปแค่นี้นะ โอ้โห แต่ว่า Engineering Bay นี่ก็ยังอยู่นะ อัปเกรดบวกหนึ่ง ยังดีนะฮะ ไม่ได้ถูก deny ไปเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้นะ เออ แต่ว่าตาที่แล้วนี่เขาก็ชนะนะ คุณสปริตฝั่งสีน้ำเงินนะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินโต้ตอบด้วยการ drop Marine นะฮะ ตรงนี้ยังไม่มี stim ยังไม่มีโล่เลยนะ เฮ้ย stim มาแล้วนี่ เหลือโล่นะฮะ ตรงนี้มาแล้วครับ กด stim เลยครับ โอ้โห ไล่ยิง Roach นะฮะ อย่างสบายใจเลยครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ แตก Queen โผล่ขึ้นมาแตกเรียบร้อย โอ้โห เพิ่งเกิดได้ไม่นานฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงยังไงครับ ไหลเข้ามาที่แนวแรกต้องดึงคนงานหนีนะครับ มี Roach กับ Zergling ตรงนี้ อืม พอได้อยู่นะฮะ อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆก็ทำให้ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยนะฮะ แต่ก็ถอยมาแค่นี้นะฮะ มา มาฮิวนะฮะ โอเค แล้วยังไงต่อครับ ฝั่งสีแดงเอาเห็นอยู่นะฮะ มาแล้วครับ ต้องมาตามเก็บงานนะครับ อ่า เรียบร้อย เอาขึ้นยานบินหนีเลยฮะ และในขณะเดียวกันก็มีกองทัพอีกทัพหนึ่งนะฮะ เป็นคิวทีมนะฮะ โอเค แล้วก็มา มาปล่อยตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยยิงตัวเก็บแร่จากบนหน้าผานี้นะ แล้วก็เอาขึ้นยานอีก ยังไงก็ต้องหนีตายนะฮะ สู้ไม่ไหวนะครับ แล้ว Zergling นี่ Zergling แบบอัปเกรด speed ling แล้วเคลื่อนที่ผ่าน creep ด้วยเนี่ย มัน มันเร็วมากนะ โอเค ต้องมา drop มา heal ตรงนี้นะฮะ จี จี ฝั่งสีแดง จี จี แล้วนะครับผม โอ้โห เจอสีน้ำเงินบุกเข้ามาตรงนี้อีกนะฮะ ยังไง ยังไง ยังไงก็ไม่ไหวนะครับ โอ้โห ซาก Zerg อ่า Roach เต็มไปเลยนะฮะ โอเค สรุปคุณสปิริตก็ชนะในรอบนี้ไปด้วยคะแนน สองต่อศูนย์ นะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ